ฮะ
วันนี้ขอมาเยี่ยมบ้านนะฮะ คุณแม่ย้อย
<laughs>
อัครเศรษฐี
ไปว่าจะป้าเดี๋ยวเขาปาดคอยาย
นะ บ่เป็นอย่างละครับผมก็คือเนี่ยคนเราบุญนะบุญที่ใจ คนบุญแต้เนี่ยไม่ใช่คือคนเราเนี่ย คือเป็นคนบุญ บุญที่สุดในเขตนี้โอ้ยผมไปไหน วันนั้นก็ไปหาพี่เยียนพี่เยียนก็ เรียกเขาซื้อหมดเลย
เออ
ขึ้นไป10 ชุดหมดเกลี้ยงเลยทางอบตนะพี่เยียนช่วย2 แพ็ค2 แพ็คคนละสองละสองละสองได้10 กว่าชุดป่ะเนี่ย
วันนั้นทำกี่ตัวหัวก็ลูก
26 26 อันนี้ฮะ
นี่ลูก
รวมกันแล้วก็คือ26กับ26เนาะ26กับ26เป็น500เป็น520 บาท
520 บาท
จ้ะ520จ้ะ ช่วยกันทำมาหากินเนาะกินเยอะๆจะได้โตขึ้นจะได้เก่งๆไปต่างประเทศมี
ครับ นี่กันหน่อยอะลูกอะ
เอาค่ะเดี๋ยวคนให้เนาะ นี่วันนี้ได้ถือโอกาสมาเที่ยวบ้านโอ้ยนะครับ
เฟอร์ลูกเอ้ย
นะ บ้านสะอาดสะอ้านมากครับผม
บ้านยายยังเฟอร์บ่ได้เฟี้ยว
จ้ะ